บัติอะมักจะชาชาตรงเท้าอะค่ะเหมือนการชานี่ก็คือ คือเอามือลูบเท้าหลังเท้านี่คือมันมันเป็นเหน็บเลยค่ะแล้วก็รู้สึกแบบเออเราอาจจะมาจากศูนย์กลางของเรา เราก็พยายามหายามาบำรุงปลายประสาทเราเพื่อให้ลงลิงก์ไปเพราะมันคือศูนย์ควบคุมการเดินการนั่งการแบบเคลื่อนไหว ปวดหัวมันถูกดึงท้ายทอยค่ะนวดก็ไม่หายกินยาเลยค่ะ ยาแบบพวกแบบขยายหลอดเลือดขยายแบบ มันมียาค่ะปลายมือปลายปลายเท้าเหี่ยชาอย่างเงี้ยค่ะไปไปกินได้เลยค่ะ เพราะอาจารย์ก็เคยเมื่อก่อนความไม่รู้ความก็อาจจะโทษวิญญาณแต่พอมารู้สึกแบบเออ เข้าใจที่ข้างบนเขาบอกก็เลยแบบ จัดการตัวเองค่อนข้างด้วยดีก็คือไม่รอให้มันเป็นมากพยายามที่จะเอายามาแก้ไขเพราะสังเกตจากการกินนะคะอาจารย์เป็นคนที่ ที่อ้วนนะคะที่ที่อวบๆอะค่ะคือจะไม่ได้กินอะไรแต่ว่าชอบนอน คือแบบ ชอบหลับอะค่ะคือสมมติว่า <laughs> ไม่มีใครแล้วเกิดหลับ <laughs> กินข้าวอิ่มนิดนึงหลับแล้วอะไรเงี้ยเป็นคนเป็นคนแต่กลางคืนไม่หลับนะคะไม่มันเป็นแปลกอยู่อย่างนึงคืออ่า
อาจารย์นอนกลางวันแล้วอาจารย์ไม่หลับแล้วครับ
อืมแล้วก็กาแฟเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบเมื่อก่อนวันห้าหกแก้วนะเฮียเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นแบบ ดูดครึ่งนึงอะไรเงี้ย ติดครึ่งนึง แล้วแล้วเราก็แบบ เวลาเราปฏิบัตินะคะที่เชียงใหม่อ่ะมันอาจจะไม่ได้ คนที่ตามไปเนี่ยเขาอาจจะมีเรื่องของสภาวะจิตที่ที่อาจจะเป็นเรื่องของซึมเศร้าอะไรเงี้ยอาจารย์ก็จะหากิจกรรมให้ทำเช่นว่าเราลงไปพร้อมกับชุดขาวเลยค่ะ ไปไปทำบุญอย่างเงี้ยค่ะไปถวายเทียนไปถวายนู่นถวายนี่คือหากิจกรรมทำเพื่อให้เขาสบายใจเพราะว่าจะไม่มุ่งมั่นถึงการเครียดของกรรมฐานเพราะว่ามันทำให้พวกเขาอ่ะจะยิ่งเศร้าและยิ่งแบบไม่หายสักทีเราเลยแบบ มันก็กลายเป็นว่าในเมื่อเราเป็นคนตลกแล้วก็เอาความตลกของเรามาทำให้พวกเขาหัวเราะอะค่ะ อืมเราก็เลยบอกว่าเราอะยิ้มให้ทั้งคนทั้งโลกได้อะค่ะ เรารักคนทั้งโลกได้ค่ะแต่คนทั้งโลกอาจจะไม่ได้ไม่ได้รักเราก็ได้
ไม่รักเราแอบร้องไห้คนเดียวค่ะ
แต่เราอะ น้อยใจน้อยใจกลุ่ม อืมแย่งกันดีนัก
ไม่ ไม่มีมีคนจริงใจอาจารย์บ้างไหมหรือจริงโจ้
ไม่รู้ว่าจะเป็นเวรหรือเป็นกรรมหรือเป็นเป็นบุญกุศล คือเราเราก็อาจบางครั้งเราก็ก็เบื่อตัวเองนะเฮียแบบบางครั้งเราก็ไม่ได้อยากเห็นแบบ กรรมของหรือว่าเป็นเรื่องของตัวเองเนี่ยคือจริงๆคือจริงๆเราเราเตรียมตัวมาหลายเดือนที่แบบ
ข้างบนเขาสั่งมาอาจารย์เนาะ คิดว่า
ก่อนแล้วมันซ้ำว่าเอ๊ะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเราไหมอะไรเงี้ยเออมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเราก็สังหรณ์ใจอยู่แล้วแหละว่า เอ๊ะวันหนึ่งแบบ มันจะมีบีมหรือไม่มีบีมนะอะไรเงี้ยแบบบางครั้งเรารู้สึกว่า คือบีมเนี่ยเขาเขาเป็นคนที่เรา เราดูแลมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็รักแบบคนครอบครัวอย่างเงี้ยบางครั้งเรารู้สึกไม่ได้อยากสูญเสียไปแต่แบบ มันอาจจะไม่ไม่ตรงเจตนากันอย่างเงี้ยคนหนึ่งแบบ เรารักเขาแบบคนในครอบครัวเขาอาจจะรักเราแบบยึดครองยึดมั่นที่แบบอยากดูแลเราอยากมีเราเพียงผู้เดียวไม่อยากให้ใครเข้าใกล้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่ไม่ตรงเจตนากัน แต่เราก็พยายามที่จะเคลียร์ละว่า ให้ให้เป็นไป แบบความจริงคือ
เวลาครับอาจารย์
เออมันจะจะช่วยเยียวยากันหลายๆ
เวลาอย่างเดียวครับรักษาทุกคน
ไม่ใช่ว่าเราไม่สงสารนะเราก็โคตรสงสารเลยแหละแต่ว่า
เวลาครับทุกอย่าง
เออ นั่นแหละ
เขาเรียกว่าอะไรอาจารย์มีอยู่คำหนึ่งเรื่องของคงเบ้งพูดไว้ว่า แผนการอยู่ที่คน ความสำเร็จอยู่ที่ฟ้า
แล้วมันแปลว่าอะไร
ก็อยู่ที่ว่าทุกคนคิดได้หมดเองเออเองมโนได้หมดแต่สำเร็จไม่สำเร็จบุพเพสันนิวาสเขาจะอยู่ข้างบนกำหนดมาแล้วไง
กรรมฐานนี้เขาก็บอกว่าให้ไปทำที่วัดนะคะวัดตันเอนบางปะหันอยุธยาแล้ววัดตาวัดอัมพวันหรือคนที่อยากจะเข้าสายพุทโธก็ได้นะคะถ้าเราเรียนพุทโธหรือว่าอะไรเราก็มาเป็นเขาเรียกว่ามาเป็นอารมณ์ในการบริกรรมนะคะว่าเราจะไม่ฟุ้งถ้าฟุ้งแล้วกำจัดแบบไหนมันก็จะมีหลักของมันไม่ใช่ทำไปเรื่อยเปื่อยนะคะ แล้วทำแบบห้านาทีสิบนาทีเขาเรียกสมาธิแบบสั้นซึ่งมันไม่มันไม่เหมือนกับกรรมฐานกรรมฐานคือความฝึกความอดทนความ ความทรมานนะคะที่กายสังขารมันนั่งพับอะค่ะเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยค่ะถามว่ามันเมื่อยไหมคะแรกๆมันทุกขเวทนามากค่ะคนจะปวดก้นปวดแข้งปวดขาปวดค่ะถ้าเราเริ่มมันก็จะปวด แต่เวลาอาจารย์ปฏิบัติอะค่ะอาจารย์จะได้รับออเดอร์มาจากข้างบนว่าวันนี้ต้องสวดบทไหนวันนี้ต้องพาทีมสวดบทไหนมันถึงจะทำให้เขาแข็ง แล้วเอาอยู่ตอนวันแรกอะค่ะสวดทำวัดเย็นใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้ขึ้นบทอื่นเรารู้สึกว่า <laughs> ผีลุมเรายังกระสกรรมเลยวันเราบอกอืม
ผมเชื่อครับผมเชื่ออาจารย์ผมเชื่ออาจารย์
ทำวัดเย็นใช่ไหม ทีนี้เราจะเติมบทอย่างแรงๆเลยคอยดูซิจะมามันจะมาทำอะไรเราอีกไหมอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ทำนะคะมันก็ค่อยๆจางไปอันนี้ว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยของอาจารย์มันอาจจะเป็นแบบสายที่ คือเราอาจจะได้หลักของมันมาแล้วด้วยความที่เราเป็นอาจารย์เองด้วยแล้วก็อยากจะทำแบบฉบับของตัวเองอะค่ะอาจจะไม่ได้เคร่งครัดในเรื่องของการที่แบบห้ามคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเป็นคนกันเอง อ๋อสมบัติของชาติไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใด <laughs> มีเป็นของผู้หนึ่งผู้ใดก็ได้ <laughs> ขอบคุณค่ะเพลิน อันนี้ว่าเรื่องของการสวดมนต์ภาวนามันช่วยเราได้คือไม่ว่าเรื่องอะไรแล้วแต่ไม่ว่าคุณจะทุกข์จะสุขนะสุดท้ายจบที่
ใจครับ
กรรมฐานสิคะ
ก็นั่นกรรมฐานแล้วครับอาจารย์
ค่ะกรรมฐานเป็นอะไรที่จะแก้ไขในเรื่องต่างๆเพราะว่ามันจะทำให้สติเราเกิดปัญญาเราตื่นนะคะ อืม เพราะนั้นว่า ถ้ามันเจอเรื่องเหตุการณ์อะไรอาจารย์มักจะจมอยู่กับตัวเองมากๆก็ก็เดินจงกรมไปพิจารณาไปอย่างเงี้ยบางครั้งก็ นึกถึงตัวเองสมัยก่อนที่แบบต้องเอาน้ำตาไปฝากหลวงพ่อจรัญทุกครั้งเนี่ยค่ะ ก็ก็มามาฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ไม่ค่อยมีน้ำตาเท่าไหร่แต่แบบบางครั้งก็เหนื่อยมันก็ล้ามันก็เบื่อหน่ายแบบ มันก็เบื่อนะคะ เบื่อกับการ
เบื่อก็ต้องทำครับอาจารย์
เออมันไม่ได้เบื่อแบบเรื่องของการการทำภาวนานะมันเบื่อเรื่องของสภาวะคนมากกว่าอะไรเงี้ย
เขาว่าคนอาจารย์ต้องเข้าใจนะ คนไปเรื่อยๆ อาจารย์รับอารมณ์ได้อยู่แล้วครับอาจารย์ลูกศิษย์เยอะ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวมันก็แก้ปัญหาด้วยใช้เวลาบางอย่างนะต้องบอกทุกคนนะ เวลาเท่านั้นที่จะรักษาทุกอย่างได้
อืม
อย่าเพิ่งใช้ คำ อารมณ์มาคุยกัน
อืมใช่
ใช้ใช้เราใช้เหตุและผลแล้วก็เอาความที่ว่าเวลาที่มันผ่านมาเนี่ยมันบอกบอกพวกเราว่าจิตใจเรารวมเป็นหนึ่งไหม
อืม
นะแล้วเรามาเพื่ออะไรเพื่อทำกิจกรรมกับพุทธศาสนากันเนาะเรามาสร้างความดีด้วยกันคิดว่านะ
ใช่
จุดสุดท้ายแล้วบุญ
ใช่ ศีลทานภาวนาไงภาวนาก็คือเอ่อทานศีลภาวนาก็คือทำทานไปด้วยแล้วก็รักษาศีลแล้วก็การสวดมนต์ภาวนา
ทานศีลภาวนาเนี่ยสำคัญที่สุดครับ ใช่ เราไปด้วยกันเนาะทุกคนเนาะ
เพราะนะว่ามันก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของอาจารย์เอมันก็จะแบบเออทำบุญตักบาตร
อืม ทำบุญตักบาตร
ก็เรียกทีมมาตักบาตรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่สิบเก้านี้
ที่วัดทับทิมแดงนะคะ
อย่าลืมครับ
อ่าตัก ตักบาตรตักบาตรกันนะคะแล้วก็มี เอ่อเดือนหน้าอาจจะเป็นถวายพระไตรที่วัดปากน้ำวัดภาษีเจริญปากน้ำภาษีเจริญ
โอ้เยี่ยมเลย
ก็เดี๋ยวให้เฮียเม้งไปนิมนต์พระแล้วเราก็จะระดมพระไตรแล้วก็อาหารอาหารไม่รู้ว่าที่นู่นเขาจะให้ฉันหรือว่า
ได้ได้
เหมือนว่าครั้งที่แล้วไม่มีอาหารเนาะเพราะว่า
แต่ถ้าเราไปเราต้องไปก่อนเพลนะอาจารย์เนาะ
ใช่ตอนนั้นน่ะ
เพราะว่าเพราะว่าที่เราผ่านมาเมื่อที่ที่ผ่านมาที่พระอาจารย์วีระนนท์เขาเขาแสดงธรรม ฟังแล้วก็ดีนะครับ
ก็ไปก่อนเพลน่ะแต่เราอาจจะ
การ การถวายทุกอย่างก็ต้องเราก่อนเพลจะดีที่สุดเขาเรียกสังฆทานแต่ถ้าหลังเพลแล้วมันก็จะเป็นของชำร่วย
ใช่ ก็อาจ ใช่
ท่านพูดแบบนี้นะ
ใช่
ผมเข้าใจนะ
แล้วก็มีแบบเมื่อที่ผ่านมาก็ไม่ได้บอกบอกคนนี้เพราะว่าพี่สาวป่วยก็เลยอยากจะไปทำบุญหล่อ
ดีครับดีครับร่วมด้วยครับ
หล่อพระพี่รุนปักปักเขียวปักศิล
วิรุณปัก
วิรุณปัก <laughs> ปักเฉยๆเนาะไม่ได้ปักศิล วิรุณปักอะค่ะสี่องค์ทีนี้ช่วงที่
มีหลายมีหลายทิศครับสี่ทิศอาจารย์เล่าให้ฟังครับอ่า
บาง สี่ทิศอะ ก็มีพ่อปู่คล้ายเป็นพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะแต่ปักรักษาอยู่สี่ทิศแต่ตอนที่ตอนที่ประรำพิธีอะค่ะมันก็มีลมแบบกันโชก
สี่ทิศสี่ทิศ ขอตัวท่านครับ
บึ้ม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูรูปครับ
เราก็เห็นแล้วเงยหน้าขึ้นไปอ้าวพ่อปู่มาแล้วเป่า คือเป่าแบบเหมือนกับ
แบบไม่น่าเชื่อนะผมไม่เห็นนะแต่อาจารย์พูดแต่ผมเชื่อเลย
ก็เห็นอ่ะอ้าวพ่อปู่มานี่องค์แบบเต็มท้องฟ้าเลยสี่ทิศก็เหมือน แล้วก็ เป่าเป่าแล้วก็เหมือนกับเป็นเพชรกระจายลงมาเหมือนกับเขาเขาเป่าของของของเขาเป่าที่เป็นตัวองค์อะค่ะเวลาหล่อก็มีองค์นึงเป่า แล้วก็หา
ให้ทุกคนมองนะ
แล้วก็เป่า
แรกเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนที่เราไปดูตอนตอนงานงานบุญนะครับ อืม ลมแรงมากนะครับเนี่ย เป่าแรกๆแล้วดูท้องฟ้าแล้วดำมืดเลยนะครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับแต่แล้วดูลมคันผันผวนดูควันนะครับ
ใช่
อื
ใช่
ม
เดี๋ยวสักพักนี้
เดี๋ยวดูนะผมจะถอยกล้องออกมา
อันนี้ก็จะกลัวมากนะคะกลัวตรงที่ว่าจะมีเศษอะไรมาโดนหน้าดิฉันอย่างเงี้ยค่ะบังเอาเฮียเม้งเย็นเจี๊ยบบังหน้าก่อนนะคะดิฉันหลบหลังเฮียเม้งนะคะเพราะว่ากลัวเหล็กกลัวอะไรมาโดนหน้านะคะ
ปลิวมาหรือเปล่าใช่
เพราะหน้าดิฉันแพง
นี่ จะบุกเท่าไหร่ดูดูดูท้องฟ้านะครับตอนที่กำลังปลุกเสกถือว่าท่านกำลังชยันโต
จมูกเท่าไหร่
ดูนะท้องฟ้ามืดมากเลยนะครับ วัดป่าเจริญราษฎร์ผมว่าวัตถุมงคลชุดนี้ก็น่าไปเก็บดีนะครับ เชื่อโฆษณา
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าจบแล้วค่ะอันนี้เขาบอกอาจารย์คะถ้าทำกรรมฐานแล้วอาการตักกรรมต่างๆออกถือว่าดีไหมดีค่ะต้องอดทนนะคะเพราะว่า ช่วงที่ปฏิบัตินี้มันก็ออกตรงปลายเท้าอาจารย์บ้างเจ็บเท้าบ้างออกมาก็โดนนู่นนี่นั่นแต่ว่าด้วยความที่เราแบบ เราเราเราถูกฝึกมาเยอะค่ะเราก็จะชินชาแล้วก็ให้มันเป็นไปอย่างนั้นแหละค่ะเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็ดี ช่างมันเถอะ เดี๋ยวก็แบบ โดนฝนบ้างเงี้ยค่ะอยู่ๆก็เจ็บก้นอย่างเงี้ยเจ็บก้นแล้วให้เอ็มมาเหยียบทั้งคืนเลยอ่ะเจ็บแล้วก็ คือนั่งสมาธินานหรือเปล่าก็ไม่รู้แบบมันเจ็บก้นมาถึง
ไม่ไม่อาจารย์ที่ผมเคยเป็นนะขอโอกาสเขาแจ้งคือตอนที่ผมปฏิบัติตอนเคยอยู่อัมพวันฮะ เชื่อไหมอาจารย์ผมปฏิบัติสามรอบอะก้นมันจะมีลูกลูกบอลปูนมาเลยนะอาจารย์
อันนั้นกรรมเฮียแต่เราไม่ได้ไม่ได้เจ็บ
โอ้โห อ่าอ่าอ่าไม่ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนค่ะของเรามันเป็นการเมื่อยเมื่อยเส้นเมื่อยเส้นอยู่ข้างในซึ่งมัน
อ๋อขอโทษครับ
มันหาเหตุไม่ได้อ่ะ
นั่งรถอ่ะนั่งรถอาจารย์นั่งรถวันแรกนั่งรถตู้ขึ้นมาไงอาจารย์ไม่ได้นั่ง
ไม่รู้แต่รู้ว่า เราไปลื่นตรง เฮียได้ยินปะที่เราบอกหำแตกอ่ะคือที่วัดอ่ะคือเราลื่นไง
ไม่รู้ครับ
แล้วเราไม่คิดว่ากลางคืนมาเราจะปวดข้อเท้าไง
อ๋อ
แล้วไอ้โรงแรมนี้นะ เราอยากได้น้ำอุ่นเราก็เลยแบบยอมเสียเงินที่จะจะได้อ่างแต่อ่างก็โหผ้าแปะอย่างเงี้ยแค่สี่นิ้วอะทุกคน
ไม่ไม่ไม่ครับอาจารย์ซีวิวครับแต่เขาเอิญเขาผ้าใบเขาไม่เต็มผืนครับ ซ้ายหนึ่งขวาหน่อย
เราเหมือนเป็นคนขอทานที่ต้องขออาบน้ำอ่ะ คือเรารู้สึกแบบ จะจะเปิดปิดให้มิดคืออ่างอาบน้ำเนี่ยมันอยู่ที่ระเบียงระเบียงมันใกล้บ้านคนนะคะทุกคนอ่ะทุกคนถ้าถ้าเขาเดินมายืนแบบเท้าเอวดูก็คือเห็นฉันอาบน้ำอะไรประมาณเนี้ยและไอ้ผ้าที่มัน มันมันเป็นผ้าใบที่ปิดอะค่ะปิดตรงนี้ก็เหลือตรงโน้นปิดตรงโน้นก็เหลือตรงนี้
เขาเขาเขาสร้างแปลกๆนะอาจารย์ผมไม่เข้าใจนะ
เราว่าเขาเมาก่อนที่จะดีไซน์ทั้งหมดนะเราว่ามันเป็นเป็นแบบดีไซน์เกินอะมันแบบมันอะไรของมันไม่รู้ไออันที่มันสำคัญก็เอามาให้ซะหน่อยแผ่นแค่นี้แล้วมันก็เหลือรูคนขับรถมอเตอร์ไซค์คนปั่นจักรยานคือมันเห็นเราอ่ะแล้วแล้วเราก็ต้องแช่น้ำร้อนใช่ไหมคะอยากแช่น้ำร้อนเพราะว่าการที่เราเมื่อยตัวเนี่ยเราอยากแช่น้ำร้อนลงทุนแบบเออห้องเป็นสี่พันเนี่ยพี่บิ่มเขาก็จ่ายแต่สิ่งที่ได้คือได้ผ้าม่านอันน้อยเนี่ยย้ายไปด้านนี้อันนี้ก็โผล่ย้ายไปด้านนี้ก็โผล่แล้วก็แถมต้นไม้ก็มีผีแบบนั่งหน้าสลอนแล้วมอง
แต่
แล้วก็ เวลาคนมาทีเราก็ต้องมุดหัวลงอ่างแล้วก็มองขึ้นมันเหมือนกันเราไปลัก ลักเขาอาบน้ำอะค่ะไปลักน้ำอาบเออเนี่ยแหละมันก็จะเจออะไรแบบอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแบบจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กอย่างเงี้ยค่ะพอมาถึงบ้านก็พี่สาวก็ผ่าตัด
ครับ
พ่อก็ออกจากโรงพยาบาลเสียเงินให้พ่ออีกเพราะจ่ายค่าค่าโรงพยาบาล
อืม
พี่สาววันที่สิบเจ็ดนี้ก็ผ่านิ่วอีกไม่รู้ไปกินน้ำมีท่าไหนถึงนิ่วอยู่ในกระเพาะอยู่ในไตอยู่ในถุงน้ำดีเยอะแยะไปหมด
โอ้
อืมก็เลยแบบ อ่าเซ็งๆนิดหน่อยแต่ว่า ด้วยความที่มันไม่ใช่กรรมเราอะค่ะมันไม่ได้แบบเป็นกรรมเป็นเวรที่เกิดจากตัวเรามันอาจจะแบบตัวของพวกเขาแต่ด้วยความที่ คนที่มีรายได้มันอาจจะมีแค่อาจารย์ก็เลยต้องกลับมาสแกนกรรมใหม่นะคะ เพราะว่าเงินหมดแล้ว <laughs> ไปใช้จ่ายอย่างร่าเริงนะคะแล้วก็หมดแล้วค่ะก็เลยวันที่ยี่สิบก็จะมีการเปิดสแกนกรรมยี่สิบคนนะคะแล้วก็ปิดอีกแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเรียงลำดับใหม่ว่า
จองคิวนะครับเต็มเต็มยี่สิบคนแล้วนะ
มันเต็มไปแล้วค่ะเอ่อไม่ต้อง ไม่ต้องจองนะคะเพราะว่าต้องเอาคิวเก่าเขากลับมาก่อนเพราะว่าเขาก็ด่านานละไม่ได้เจอหน้ากันเป็น สามสี่
ขอขออภัยด้วยนะครับแอนเลย
เดือนละสามเดือน เพราะนั้นก็เรื่องของการสวดมนต์ภาวนานี่ก็อย่าทิ้งนะคะเพราะว่ามันสำคัญกับชีวิตถ้ากรรมฐานรอบนี้ ได้ใช้กรรมหนักค่ะเดินไม่ได้เลยยืนพิงข้างฝาที่ศาลายืนกำหนดจนครบเวลาพอนั่งปุ๊บ แผ่บุญจึงดีขึ้นดีค่ะ ลุกไม่ขึ้นเลยค่ะ แต่ฝืนใจค่ะอาจารย์สู้ไหมอาจารย์ก็เป็นค่ะ เป็นหนักด้วยตอนที่อยู่วัดธรรมวันเป็นทุกรูปแบบอะค่ะมันออกกรรมเพราะว่าอะไรที่ขวางอยู่มันจะได้ออกออก
ครับ
เพราะตอนนั้นก็ท้อนะเฮียตอนนั้นท้อมากเลยแบบ ยิ่งทำก็ยิ่งแย่ ก็ คำพูดของหลวงพ่อจรัญที่บอกว่าถึงเวลามันยังไม่ถึงเวลาปลูกต้นไม้ยังไม่ได้ออกดอกจะเด็ดกินซะแล้วมันก็เลยต้องแบบต้องทนต้องฝืน
เหมือนกับการปฏิบัติธรรมขอโทษครับคือมันจะต้องฝืนกิเลสครับฝืนสังขารด้วย
ใช่
ตอนหลวงพ่อพูดเสมอนะว่าตอนร่างกายดีๆไม่มาอายุมากแล้วอย่ามาเลย
อดหลับอดนอนนะ ก็ดีที่เจอเฮียแล้วก็ลากเฮียเข้ากรรมฐานตอนอายุเท่าไหร่นะ
ผมโชคดีครับสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้ชีวิตแล้ว และก็เสียดายนะที่มันจะรู้จักอาจารย์เอกน้อยช้าไป แต่มาถึงวันนี้นะพอปีนี้ผมหกสิบแล้วนะผมรู้เลยว่าสังขารเรามันจะอ่อนลงเร็วมากเลย
แป๊บเดียวเองเนาะแป๊บเดียวเองแบบมันมันก็โรย
ใช่ครับอาจารย์แป๊บเดียวจริงๆตอนนั้นมาสี่สิบกว่า ตอนแป๊บเดียวสิบจะหลักจับแล้วปีหน้าได้เงินสวแล้วครับ
เฮียเราก็จะขอเงินสวใช้
ได้ครับแปดร้อยครับอาจารย์ไปเลย
จะเตรียมตัวขอเงินสวไปทำบุญต่อนะคะ
ได้เลยครับ
นะเราจะรับเงินต่อจากผู้สูงอายุนะคะทุกคน
อาจารย์ครับ
อืมแล้วสมองไม่ใช่ดีนะเพราะเคยทำนายไว้แล้วว่าเฮียเมงเนี่ยถ้าไม่แบบ
อาจารย์กินข้าวหรือยัง
ไม่ไปหายากินนะคือเป็นคนเป็นอัลไซเมอร์นะเพราะแกหลงอะไรไม่รู้แกขับรถมาเดี๋ยวแกพาไปหลงอีกค่ะทุกคนทางเกวียนแกก็พาไปแล้วทางเกวียนเนี่ยรถแกเป็นรถตู้ใช่ไหมพอมันเจอทางเกวียนมันก็อยู่อย่างเงี้ย
สิบนิ้วสิบนิ้วยังรู้พลาด
แบบว่า แล้วนี้ก็บอกว่า ปูตัวนี้ ตังดีเปิ้นก็บอกไปตังบ่ดีนี่มากขนาดแล้วก็ทุกคนอยู่อย่างเงี้ย แบบหัวโยกหัวคอนหมดโอ๊ยเฮียนี่นะ
นี่ถ้าทุกคนยังอยู่ในครบทีมนะหัวเราะแน่ๆเลยอาจารย์
เออเพราะว่าเพราะว่าเฮียนี่เป็นอะไรที่มืดมาตาก็ไม่ใช่ดีทุกคนแทบอยากจะตัดแว่นวันนั้นอยากไปหาร้านตัดแว่นให้เขาอย่างเงี้ยแบบ
มี
มันจะลงขันกันตัดแว่นให้เฮียเพราะว่า
ใครแซวใครแซวเนี่ยใครแซวเนี่ย
แกพาไปหลงตลอดค่ะ ประตูอยู่ตรงนี้อะไรวัดอยู่ตรงนี้แกไปเลยเลยไปอีกอะเดี๋ยววัดอยู่ตรงนี้ขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งวัดอยู่ตรงนี้ บอกว่าปวดหัวกับเฮียมากเลย ฉันปวดหัวกับเธอมากนะเดี๋ยวพระลงโทษลงโทษลงโทษ เนี่ยค่ะ มันมีแต่เรื่องอะ
คุณจุ๋มคุณจุ๋มมาชมอาจารย์เลยเนี่ย
ค่ะ
อยู่ปากช่อง
ใช่ค่ะเพราะว่า หลายๆอย่างก็มา
ไม่ได้เจออาจารย์ทันทีนะเขาบอก
อย่าเจอเลยเดี๋ยวจะรู้ว่าแบบโหยอาจารย์ทำไมเป็นคนอย่างนี้ <laughs> ทำไมเป็นคนอย่างนี้คือจริงๆอ่ะเราเป็นคนตลกนะทุกคนแต่ด้วยความที่สมัยก่อนอ่ะมันเป็นอะไรที่สแกนกรรมอ่ะมันมันออกปกมาแบบให้เครียดไงมันก็เลยกลายเป็นแบบเออเราก็ต้องเครียดแต่พอเรากลับมาเราก็กลายเป็นของตัวเองคือ เออมันมันเป็นสองจิตสองใจอะสมัยก่อนแบบเออเราจะเป็นตัวของตัวเองอ่ะเขาจะรับเราได้ไหมตอนนั้นก็คิดอยู่นะว่าแบบเออมันต้องขรึมหรอวะแบบมันต้องขรึมขนาดนี้หรออะไรมันต้องแบบไม่เล่นขนาดนี้เลยเรายิ่งภาวนาหนักเรายิ่งแบบตีห่างออกจากคนเกินไปจนกระทั่งแบบ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ปีหกสิบนะเฮียเนาะเราโอ้หรือลาไปเลยว่า
ครับ
นับตั้งแต่วันนี้ไปจะเป็นตัวของตัวเองก็คือแบบ เออถ้ายานมันจะติดก็ติดถ้ายานมันจะดับก็ดับ เพราะว่าเราอยากเป็นตัวของตัวเองปรากฏว่ามันมันมันก็ยังอยู่ค่ะแต่ว่ามันได้ความสุขมากขึ้นคือใจเราฟูขึ้นใจเราอิ่มขึ้นใจเรารู้สึกรักคนได้ทั่วโลกมากขึ้น
มัชฌิมาครับอาจารย์
เรากว้างขึ้นแล้วเราก็ไม่
อาจารย์ครับมัชฌิมาสายกลางครับ
เออเราก็ไม่รู้สึกทุกข์ด้วยกับกับการที่เราเป็นแบบนี้คือเรามีความสุขที่มันเป็นเราไม่ต้องเคร่งมากเราไม่ต้องแบบเอาเป็นเอาตายกับกรรมฐานละถ้า ถ้ามันจะตายก็ให้มันตายไปเลยแต่ถ้ามันแบบยังมีลมหายใจเราก็ยังทำความดีต่อไปกลางคืนเราก็สวดมนต์ภาวนาเอาได้ที่เราทำบางครั้งเราทำน้อยบางครั้งเราทำมากเราก็สลับกันไป
ไม่ไม่ไม่เบียดเบียนตัวเองครับ
เออเราไม่เบียดเบียนแล้วเรารู้สึกว่าเราป่วย
สมัยก่อนผมหาอาจารย์อาจารย์บอกหกโมงเจ็ดโมงกลับบ้านได้แล้ว
ใช่เฮีย
อาจารย์สวดมนต์แล้ว
เฮียชอบแบบพาเราไปเดินเยาวราชเงี้ยตีหนึ่งเอาเอามาส่งเงี้ยเราแบบไม่ได้ทำกรรมฐานเราโกรธเฮียเป็นอาทิตย์เลยอะเพราะว่า
ทุกวันนี้ไม่ได้เที่ยงคืนนอนไม่หลับ
เพราะว่าเฮียนี่เป็นคนที่เหมือนเหมือนเหมือนเจอเจ้ากรรมนายเวรที่แบบเป็นมารน่ะเพราะเพราะปกติสองทุ่มต้องขึ้นกรรมฐานมันจะจบที่สี่ทุ่มแล้วก็ต้องนอนใช่ไหมมันเป็นระบบระเบียบมาอย่างนี้ตลอดเฮียพาเราลากไปแบบเยาวราชไปไหว้ตรงนู้นกินนั่นกินนี่แล้วเราไม่เคยกินเย็นเลยนะมันก็แบบ
กินข้าวอาจารย์พาไปกินข้าวครับ
กลายเป็นว่าสิบกว่าปีเนี่ยเฮียเราทำพังพังเดี๋ยวว่าโผล่ทีหัวหินอย่างเงี้ยโผล่ทีนู่นไปเหนือโผล่ทีไปนู่นคือเฮียจะพาตลอนทั่วค่ะกับสองสามีภรรยาเนี่ยนะว่าตอนนั้นเขามีเงินเนี่ยเขาก็พาไปนู่นไปนี่ไปนี่นู่นอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ มันเสียเวลาหลับเวลานอนเราบอกว่าเออเฮียถ้าเฮียทำอย่างนี้นะเรานอนน้อยเราไม่โต
เดี๋ยวไม่โตเดี๋ยวไม่โตอาจารย์จะ
เดี๋ยวเราไม่โตนะเนี่ยเดี๋ยวยิ่งตัวเล็กอยู่เลยเดี๋ยวไม่โตนะความสูงเรายิ่งมีอยู่น้อยอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ตอนนี้มันพูดแล้วไม่สอนแล้ว
คือ เออทีนี้เราเราชินแล้วเพราะว่าอยู่กับแกมานานนะคะ เพราะว่าการทำบุญทำทานทำอะไรอย่างเราก็รู้สึกว่าอยู่กลางๆนะคะเราไม่กดดันตัวเองละเรารู้สึกว่ามันได้แค่ไหนมันอาจจะไม่ได้ถึงนิพพานเราก็ตั้งเป้าไว้แล้วว่าเราถึงไหนแค่นั้นเพราะว่าถ้าเรากดดันตัวเองมากเราก็แค่มนุษย์ศีลห้าเราจะเอาอะไรกันมากมายกับชีวิตเรา เราอยากมีความสุขเราอยากมีเสียงหัวเราะเราอยาก เราอยาก ทนุถนอมคนที่ ที่อยู่ใกล้ๆเราอะค่ะให้เขามีความสุขเราไม่ไม่ไม่เครียดอีกละเมื่อก่อนเราเป็นโรคเครียดบ่อยค่ะเราเลยกลายเป็นโรคปวดหัวแบบสะสมเปียดปวดหัว <laughs> เปียดหัวปวดหัวแบบ เบอร์ใหญ่อะค่ะชนิดแบบ ยาในทั่วโลกรักษาไม่หายแต่พอพอเรารู้สึกว่าเรามีเสียงหัวเราะมากขึ้นเรามี มีกำลังจิตที่ดีขึ้น
อาจีอาจารย์ขอโทษครับอาจารย์ก็เหมือนกันปฏิบัติแบบไม่ปฏิบัติ จะจะให้ทุกคนคลายเครียดแล้วก็ไม่ต้องไปเครียดกับเรื่องการปฏิบัติ
อืม